ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ktw Hobby Channel ที่ผมจะนำของสะสมต่างมาให้ชมกัน ในวันนี้ตัวที่ผมจะนำมาดูก็คือ figure-rise Standard Android หมายเลขสิบเจ็ด จากซีรีส์ dragonballz โอเค เจ้า figure-rise Standard ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์แรกของ dragonball เลยนะครับ ที่ผมได้ลองซื้อมาต่อดู ก็รู้สึกแปลกๆมันทุกทีแบบซื้อ plamodel มาจะเป็นแบบพวกหุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่ก็เป็น character ตัวละครในอนิเมะนะที่แบบเป็นรูปร่างคนก็โอเคเนี่ยมาดูตัวกล่องกันก่อน art box นะผมก็จะเป็นรูปหมายเลขสิบเจ็ดนะ ก็กล่องก็จะบูบีนิดนึงข้างกล่องก็ประมาณนี้ ด้านบนกล่องก็จะน่าจะเป็นประวัติของเจ้าหมายเลขสิบเจ็ดในตัวซีรีส์ dragonballz นะครับและนี่จะเป็นรายละเอียดที่ตัว figure-rise ให้มาด้านข้างก็ประมาณนี้ ด้านล่างก็นี่ครับผมให้เห็นตัว figure-rise นะว่ามี effect part อะไรมาให้บ้างแบบขยับอะไรได้บ้าง มีของอะไรมาให้บ้างก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกล่องกันเลย ก็เปิดมาตามทำตามสไตล์ plamodel เลยนะ ก็นี่ถุงแรกนะครับผม ถุงที่สอง ถุงที่สาม ถุงที่สี่ ถุงที่ห้า ก็ดูถุงก็ไม่ได้เยอะมากนะแค่ห้าถุง แล้วก็ตัวคู่มือ เอาจริงนะหน้าปกก็ค่อนข้างสวยนะเป็นภาพหมายเลขสิบเจ็ด ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดตัวฟิก คู่มือข้างในก็ดูต่อไม่ค่อยเยอะมากนะ ต่อแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวมาดูแผงกันทีละแผงเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีแผงประมาณนี้นะ เริ่มจากแผงแรกเลยก็เป็นแผงเนื้อนะ สีเนื้อ จะเป็นหน้าแล้วก็มือของเจ้าตัวหมายเลขสิบเจ็ด แผงที่สอง แผงอันนี้น่าจะเป็นส่วนตัวนะ เสื้อสีดำเขา แผงที่สามก็น่าจะเป็นส่วนแขนเสื้อกับขานะอาจจะ แผงที่สี่ก็จะเป็นผ้าพันคอของเขานะครับ แผงที่ห้าก็จะเป็น multicolor ก็จริงๆอันนี้น่าจะเป็นขานะก็ประมาณนี้ แล้วก็สติกเกอร์ มีดวงตามาให้สามคู่นะ แล้วก็ อะไรอีกนิดหน่อย แล้วก็สามแผงที่เหลือนะจะเป็น effect part นะ จริงๆรวมๆทุกแผงนี่ก็ ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะแบบต่อต่อแป๊บเดียวก็ได้เสร็จไม่ได้ถึงชั่วโมง เดี๋ยวต่อเสร็จจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลย ต่อเสร็จทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ มีเจ้าตัวหมายเลขสิบเจ็ดนะ แล้วก็ effect part ของเขา แล้วก็จะมีหน้ามาให้ อีกหนึ่งอันนะครับ เอาไว้เปลี่ยนเล่น แล้วก็มีมือแบร์ หนึ่งคู่ มือถือปืนอีกหนึ่งข้าง แล้วก็จะมีสติกเกอร์ดวงตาที่เหลือไว้ ให้มาแปะเล่นกับ ตัว fig นะ แต่ว่าถ้าแปะนะคือแปะเลย ก็ถ้าใช้ก็คิดดีๆนะครับ โอเค มีอีกส่วนที่ผมให้ลืมให้ดูไปนะครับผมก็คือ มันมีตัวเข็มขัดให้มาอีกชิ้นนึงนะครับ เป็นเข็มขัดที่ว่าใช้เปลี่ยน เล่นกับ Action Base นะ เห็นว่าตรงนี้มันจะมีรูให้เสียบ Action Base นะครับ เดี๋ยว ไปดูตัว หมายเลขสิบเจ็ดกันก่อนเลย เรามาดูที่ตัวหมายเลขสิบเจ็ดกันเลยนะ ก็เจ้าตัว fig เนี่ย แยกสีออกมาได้ ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยมีแค่ส่วนเข็มขัด ของเขานะผม แล้วก็ เอ่อ เข็มขัดตรงนี้นะครับ ข้างบน มีแค่นี้เอง แล้วก็อ๋อเสื้อโลโก้ Red Ribbon ด้วย ที่เหลือก็จะเป็น แยกสีมาให้แล้วหมดเลยครับ ค่อนข้าง อยู่ในระดับที่โอเคนะ เพราะว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยติดไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ดวงตาเนี่ย ดวงตาของเขานะครับ แยกสีมาให้เลย เดี๋ยวมาดูตัวจุดขยับของเขากันก่อนดีกว่า ก็แขนนะครับผม หมุนได้ประมาณนี้เลยนะ ขึ้นลงได้ ขึ้นได้ขนาดนี้ ลงได้ขนาดนี้ พับได้ พับได้แค่นี้นะผม ไม่ได้ ไม่ได้ชิดนะ ตรงนี้นะครับผม หมุนได้นะ แต่ว่าต้องค่อยๆหมุน เพราะว่ามัน ค่อนข้างหนืดหน่อยๆ ข้อมือก็ หมุนได้ รอบเลย แล้วก็เอว เอ่อ หมุนได้สามร้อยหกสิบเลย ส่วนหัว ขึ้นลงได้นะ แต่หัวมันไม่รู้ผมต่อผิดหรืออะไรมันจะดอกแดกดอกแดกหน่อยๆ แล้วก็หมุนได้รอบนะ แต่ ค่อนข้างจะ หลุดง่ายเลยแหละ โอเค ก็ ประมาณนี้นะ ส่วนขา ขึ้นได้เท่านี้ ไปข้างหลังได้ประมาณนี้ ครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ายืดได้นะ เหมือนเอาไว้ให้แบบ ขยับอะไรได้เยอะขึ้น พอเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปล็อก เข่าก็งองอได้แค่นี้นะ ไม่ได้สุด ไปข้างหน้าไม่ได้นะครับผม ข้อเท้าก็ หมุนไม่ได้นะตรงนี้ แต่ว่าเท้าหมุนได้ ขึ้นลง ขึ้นลงได้ปกตินะ เป็นบอลจอย ก็จุดขยับของหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ย ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะ ไปดู option และอะไรต่างๆ ว่าหน้าเปลี่ยนยังไงมือ เล่นอะไรยังไงกัน เดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนเป็น มือถือปืนนะ ก็เมื่อกี้ลืมให้ดูว่าตรง เข็มขัดของเขาเนี่ย มีปืนมาให้นะ ก็วิธีเปลี่ยนวิธีเอาปืนออกก็ดึงสลักตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ จะได้ปืนของเขานะ แล้วก็ อ่า ตรงมือเนี่ยมันจะมีสลักอยู่นะผม ก็ ตัวปืนก็จะมี รูไว้รับนะ แล้วก็ ประกบไปเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ให้เจ้าหมายเลขสิบเจ็ด ก็ แค่นี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนหน้าของเจ้าหมายเลขสิบเจ็ดกันก่อนเลยนะ ก็นี่ก็จะเป็น หน้าอีกอันนึงที่เขาให้มานะ วิธีเปลี่ยนหน้าเนี่ยก็ ถอด ตรงผมนี่ออกนะ เห็นมันจะมีจะเห็นว่าจะมันจะมีรอยประกบอยู่นะ ก็ ค่อยๆแงะออกมา สองฝั่งเลยนะ โอเค ก็จะเห็น หน้าล้นๆประมาณนี้ แล้วก็ดึงหน้ามาเลย แล้วก็ เสียบกลับเข้าไปนะครับ เอาหน้ากันใส่เข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็ผมที่เราแกะออกมาเมื่อกี้เนี่ย ก็ประกบเข้าไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัว Effect Part ที่ให้มาในกล่องนี้เลย ก็จะเป็นตัวเหมือนโล่พลังนะ มาเป็นชิ้นเดียวเลยนะ ใหญ่ๆ แล้วก็ ตัว beam ของเขานะ แล้วก็ stand เอาไว้เล่นกับเจ้าตัว beam วิธีการเล่นของเขานะก็ จะเห็นว่า stand มีก้านใช่ไหม แล้วตรงนี้มีรูก็ แค่เสียบเข้าไป ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอา fig ตัวหมายเลขสิบเจ็ดมายืนทำท่าปล่อยพลังอะไรแบบนี้ครับ ก็ effect part ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยว ไปดูตัว Action Pose แล้วก็สรุปปิดคลิปกันเลย เรามาสรุปปิดคลิปกันดีกว่าครับกับเจ้า figure-rise Standard หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หลังจากที่ได้ลองต่อได้ลองเล่นมัน โดยส่วนตัวเนี่ย ข้อดีของเขาที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะก็คือการแยกสี ของตัวเขานะครับผม โดยตอนแรกก่อนที่จะต่อเนี่ยแบบเออใจคิดว่าสติกเกอร์น่าจะเยอะแบบแน่เลยแต่พอต่อจริงเนี่ย กับแบบเออสติกเกอร์เนี่ยมีแค่นิดเดียวเองนะมีแค่ตรงเข็มขัดแล้วก็ตรงเสื้อแค่นี้ส่วนตัวแบบ ตรงตาเลยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ แยกสีออกมาให้แบบค่อนข้างดีเลยนะถึงจะ มีสติกเกอร์ดวงตามให้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่แบบสติกเกอร์ option เอาไว้ให้เราเลือกที่จะเปลี่ยนนะ แบบไม่ได้บังคับแบบไม่ต้องติดก็ได้นะครับผม ส่วนในแง่จุดขยับเนี่ย ก็ มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบอ่า ขยับพอพอใช้ได้นะผมแบบไม่ได้จุดขยับอะไรเลิศเลอขนาดนั้น ก็พอเล่นได้หนุกๆนะ ในแง่ของการประกอบเนี่ย ค่อนข้างแบบประกอบค่อนข้างง่ายมากเลยนะแบบชิ้นส่วนอะไรไม่ได้ละเอียดมากเลยเผลอๆแบบง่ายกว่า Entry Grade อีกด้วยราคา ของเขาเนี่ยถ้าเทียบกับกันดั้มเนี่ยเอาจริงๆก็ ค่อนข้างแพงนะเพราะว่า เจ้าตัว Figure-rise เนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะ ถ้าเลือกแบบอยากได้แบบประกอบละเอียดละเอียดเนี่ยผมแนะนำไปทางกันดั้มดีกว่าเพราะว่าราคานี้ก็ได้ตัว เอช จี แบบดีๆเลยตัวหนึ่ง ก็โดยรวมเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับจากที่ได้ลองเล่นมา ก็ ส่วนตัวก็ ถามว่าประทับใจไหมก็ก็ไม่ขนาดนั้นก็ก็พอใช้ได้นะ ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับ สวัสดีครับ